โอเค สวัสดีครับ วันนี้ อากาศดีๆนะครับ อยู่ที่กลับบ้านมาต่างจังหวัดนะครับ บรรยากาศเสียงนกเสียงกาอยู่ที่สวนเนาะ อันนี้เราอยู่ที่สวน ที่เคยมานะครับ รีวิวให้ดูก็จะมี เนี่ยทั้งหมด นี่ ส่วนเราก็จะมี โซลาร์เซลล์ที่เคยมาเนาะ วันนี้วันจะพูด อากาศดีๆไปพูดเรื่องออกกำลังกายหน่อยนะครับ ก็คือวันนี้จะมาพูดถึงอยู่ข้างหน้าเราก็จะเป็นรองเท้านะครับ ก็รองเท้าที่ผมใช้จริงนะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ เพื่อเป็นไอเดียเนาะ ออกกำลังกายก็ <laughs> ก็ อาจจะต้องมีรองเท้าหลายๆคู่เนาะ แต่ละคู่ก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะมา เล่าให้ฟังนะครับว่า ประสบการณ์การใช้รองเท้า ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าวิ่ง รองเท้าฟุตบอล หญ้าจริง หญ้าเทียม แม้กระทั่งรองเท้า อเนกประสงค์ <laughs> อันนี้เป็น relax relax สบายสบาย ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อยู่เห็นไหม ดูปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นไหม แสงที่กำลังขึ้นมานะครับ สบายสบายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์สุขภาพมาเยอะนะครับ <coughs> โอเค วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องรองเท้าแล้วกันครับ อันนี้ส่วนตัวเนาะ อันนี้ใช้เองนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสวน อื่นๆให้ดูแล้วกันครับ ก็วันนี้เป็นวันสบายๆเนาะ ก็ กลับมาพักร้อนที่ต่างจังหวัดครับ ปกติก็จะเป็น พูดในเรื่องของการสอนนะครับ สอนโปรแกรม พี แอล ซี อะไรต่างๆเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะมันมาสไตล์ relax relax นะ สุขภาพเทรนสุขภาพครับ ช่วงนี้เรา พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะฝุ่นเยอะนะครับ ก็ต้อง ออกกำลังกายหน่อย แต่ก็การออกกำลังกายสิ่งที่เราจะต้อง มีก็ต้องมีรองเท้านะครับ ไม่ได้มาขายไม่ได้มารีวิวขายให้ใครทั้งนั้นนะครับ ก็ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ ก็รองเท้าที่อยู่ข้างหน้านี้คือเป็นรองเท้าที่ผมใช้ใช้จริงนะครับ แต่ละประเภทเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า ผมใช้ยังไงบ้าง จริงๆผมมีรองเท้าเยอะมากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันก็ใช้แต่ละวาระแต่ละโอกาสเนาะ โอเคก็ สบายสบายอันหัวตอนนี้ ได้ยินเสียงไก่ไหมครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับ เราจะเรียงจากซ้าย คู่แรก อ่ะฝั่งซ้ายมือผมนะนี่ไหม คู่แรก เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ Adidas รองเท้าวิ่งคู่ต่อมาตรงกลางนี้เป็น รองเท้าฟุตบอลนะครับ เป็นหญ้าจริงนะครับ เป็น Adidas คู่ต่อมาตรงกลางตรงนี้นะเป็น Adidas ตัวนี้เป็น Predator นะครับ หญ้าจริง Predator หญ้าเทียม Mizuno หญ้าเทียม แล้วก็ <laughs> นันยาง รองเท้าใส่เรียนใส่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่นักเรียนจะรู้ดีนะครับ คู่สีขาวฝั่งนี้จริงๆมันจะมีหลายหลายสีเนาะโอเคมาดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง <coughs> มาดูคู่แรกก่อนนะครับ คู่แรกนี่ เป็น Adidas เนี่ย Adidas นี่ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ใช้ใช้ไม่รับอาจจะเปื้อนหน่อยครับ ก็เป็นใช้จริงครับ นี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะอันนี้เป็น Adidas โอเค <coughs> คู่กันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่พื้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ใส่ทั่วไปใส่กางเกง สบายๆใส่ทำงานก็ได้ครับ ผมก็ใส่ทำงานหรือว่า แต่ว่างานมันบางทีมันก็ต้องใส่คัชชูอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าบางทีก็ แล้วบางส่วนในงานก็จะมีรองเท้า safety รองเท้าใส่ทำงานทีหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ อาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องอภัยนะครับ ก็ได้นะ โอเค คู่นี้ ใส่ ตัวนี้น้องสาวซื้อมาให้จากนอร์เวย์ครับ โอเค <coughs> คู่ต่อมา เป็น Adidas แล้วอันนี้ก็น้องสาวซื้อมาให้จากนอร์เวย์เหมือนกันครับ อันนี้เป็น Predator นะครับ Adidas <coughs> นี่ครับ Adidas Predator สังเกต สีเขาครับนะ ดู พื้นครับ อันนี้ก็ ใส่ ตัวเนี้ยเหมาะกับสังเกตพื้นเขานะครับ พื้นเขาอ่ะจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ข้างข้างหลังสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ตัวนี้ปุ่มมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะเหมาะกับ หญ้าจริงนะครับ เท้าหญ้าจริงข้างในก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ Predator โอเคอาจจะย้อนแสงก็ ราคาก็แล้วแต่นะครับ หาซื้อ Trooper เป็น Predator นะครับ นี่ไหมข้างล่างมันจะมี Adidas นะครับ ข้างหลังก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับตัวหญ้าจริง แต่การเล่นกีฬาคุณต้องมี นี่คืออะไรครับ สิ่งที่ป้องกันคุณคือ สนับแข้งนะครับ สนับแข้งต้องมีนะครับ สนับแข้งแล้วก็ ถุงเท้า ถุงเท้ายาวนะครับถุงเท้ายาวนะสนับแข้งเท้ายาวคู่กับรองเท้านะครับ ต้องคู่กันนะฮะ นี่ <coughs> มาดูคู่นี้ผมใช้หนักมากนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวแบบนี้ร้อยปุ่มเนาะ Predator นี่ผมเย็บมาแล้วด้วย นี่ครับ ใช้จริงใช้มาประมาณ จะสองปีแล้วคู่นี้ เอาไปซ่อมเย็บมาแต่มันดีมากเลยครับ สังเกตพื้นนะ คู่นี้ก็ นี่ฮะร้อยปุ่มนะ ข้างหน้าก็สวยนะนี่เห็นไหม เขาจะเขียนว่า Adidas นะฮะ เราเป็นลิ้นอย่างนี้ นี่ ผมเท้าเล็กครับไซส์สามเก้านะครับ นี่ ก็ใช้บ่อยครับใช้หนัก ใช้งานหนักอันนี้เป็นสังเกตปุ่ม เขาว่าร้อยปุ่มเนี่ย สนามหญ้าเทียมมันจะลื่นเนาะ โอเคมาดู <coughs> อธิบายปุ่มนะครับ บางที <laughs> พ่อแม่เฮ้ยจะซื้อรองเท้าให้ลูกอ่ะจะต้องดูนิดนึงครับก็ผมก็เป็นคนผมก็เล่นฟุตบอลมาประมาณ ตั้งแต่ประถมนะตั้งแต่ปสามปสี่เนาะ ปัจจุบันก็ น่าจะประมาณ สามสิบปีได้นะเฉพาะออกกำลังกายเล่นกีฬาก็จะมีประสบการณ์เรื่องรองเท้าเยอะมากครับ ผมน่าจะใช้เป็นยี่สิบสามสิบคู่แล้วโอเค ดูสังเกตถ้าเป็น หญ้าเทียมเนี่ยอันนี้มันเป็นหญ้าเทียม เขาจะว่าเรียกว่าร้อยปุ่มนะเนี่ยเห็นไหมครับ หญ้าเทียมอ่ะสนามหญ้าเทียมมันจะลื่นนะครับ เขาต้องมีปุ่มเยอะๆแต่ว่ามันมันไม่ได้ลึกนะฮะ เห็นไหม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะเห็นไหมฮะเดี๋ยว ถ้ามันย้อนแสงก็ขออภัยด้วยครับ มันจะมีปุ่มเยอะๆเนี่ยครับเขาเรียกว่าร้อยปุ่มเนาะ ภาษาภาษา นักกีฬานะร้อยปุ่มเนี่ย เขาจะคือสนามหญ้าเทียมอ่ะหญ้ามันจะลื่นเขาก็ต้องมีปุ่มเยอะๆไว้ไว้ไว้เลื่อนแต่เรามาดูเทียบกัน นี่ ตัวนี้หญ้าจริง นี่หญ้าจริง นี่หญ้าจริงนะปุ่มจะยาว แต่น้อย แต่ปุ่มหญ้าเทียมเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ไปจบไปที่ แต่ผมมีหญ้าจริงๆผมมีหลายคู่เนาะ เอามาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ต่อไปเป็นคู่นี้ อันนี้น่าจะเคยลงให้ดูแล้วนะครับ เป็นมิซูโน่นะครับ มิซูโน่นี่ไป พื้นมันจะเยอะๆอย่างเงี้ย อันนี้คือหญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มิซูโน่นะเขียนว่ามิซูโน่ หนังนี่จะนุ่มนะครับ <coughs> มิซูโน่บางรุ่นนะครับทำมาจากหนังจริงหนังจิงโจ้ครับ หนังจิงโจ้จริงๆนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น make in ขอดูก่อนนะ ตัวนี้เป็น make in make in เวียดนามครับ บางรุ่นจะมี make in Japan make in Indonesia แล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็ทำมาจากหนังจิงโจ้ตัวรุ่นส่วนใหญ่มิซูโน่ก็จะนุ่มนะ จากประสบการณ์ที่ใช้นะครับ Adidas ถ้าเทียบ Adidas กับ Mizuno เนี่ย Mizuno นี้แบบ the best ความนุ่มเลยฮะ มันจะนุ่มมากนะ นุ่มมากนะ ละมุนนะ แต่ว่าการนุ่มมามันก็จะเวลาปะทะมันอาจจะเจ็บนะครับ ต้อง แต่นุ่มจริง แต่ว่าโดนเหยียบนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ใส่ดีนะ ผมก็ใช้มาประมาณ คู่นี้ก็น่าจะปีหนึ่งมา น่าจะปีหนึ่งพอดี บางทีก็แล้วแต่วาระนะครับ บางทีผมก็ใส่คู่สีดำ สีก็ใส่ยาเทียม บางทีก็ไปวิ่งก็ <coughs> ตัวนี้ผมใส่ไซส์ไซส์สามเก้านะผมหารองเท้าใส่ยากหน่อยนะ นี่ อ่ะ ชมบรรยากาศ <coughs> มองที่กำลังขึ้น ต่อมา <laughs> รองเท้าคู่นี้ นี่ <laughs> นักเรียนวัยรุ่นต้องเคยใช้ ผมใช้รุ่นนี้ ไม่ใช่ดิ ยี่ห้อนี้ <laughs> มาตั้งแต่สมัยโอ้โห อันนี้ ฝั่งนู้นจุดประทัดกันละ ประทัดหรือเปล่านะ หรือเขาสายล่าหรือเปล่าครับ โอเค คู่นี้เป็นนันยางนะครับ นี่นันยางรองเท้าอมตะครับ นักเรียน นักกีฬานักเรียนใส่เตะบอลแต่ก็อันนี้ใช้จริงครับ ผมใส่ไปติดโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ <laughs> ปีหลังคานี่หนึบมากนะ นันยางนี่อมตะนะครับ นี่คือใช้จริง ถ้ามันสกปรกก็ต้องขออภัยด้วยครับ อันนี้คือมาเล่าว่า รองเท้ามันก็จะมีหลากหลาย แต่ว่า ใช้ส่วนใหญ่ถ้าเตะตะกร้อใส่โรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเน้นยี่ห้อนี้จริงๆแล้วแต่เนาะ แต่ที่เคยใช้มานะอันนี้ไม่ได้แบบมา โฆษณาอะไรให้ใครทั้งนั้นนะครับก็คือใช้เอง ผมจะใช้ปีนหลังคาเนี่ยมันติดโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้ากับทีมงานทุกคนก็ ทีมงานที่ติดโซลาร์เซลล์ก็จะใช้นันยาง ใส่วิ่งใส่อะไรก็ได้นะ บางรุ่นมันจะมี โอ้โหใช่ที <laughs> เออโอเค เตะกล้องเตะกล้อง อ๋อสะบัดเลยแบบเร็วๆแล้วกันครับ <laughs> บางรุ่นบินเขาผมเห็นเขามีลายลิเวอร์พูลด้วยนะครับ โอเค ลายลิเวอร์พูลก็มีนะ <coughs> มันจะมีช่วงหนึ่งที่ <coughs> นันยางเขาเขาทำกับลิเวอร์พูลโอเคให้ดูนะครับใกล้ๆแล้วกันครับ นี่ครับ อืมผมไม่ตัดนะกล้องขยับตะกี้ผมก็จะไม่ตัดนะ ให้ชมบรรยากาศที่สวนครับอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้อะไรให้ใครนะครับก็ ติดรองเท้ามาด้วยนะครับก็เลยให้ดูเนาะจะให้ดูบรรยากาศนิดนึงครับ ที่สวนที่บ้านนี่ก็ กำลังทำนะครับ โอเคให้ดูบรรยากาศ เช้าๆตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะ นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้ <laughs> ฝุ่นเริ่มเยอะโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้นะนะเดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดแล้วครับปั๊มอยู่ตรงนู้นนี่เคยถ่ายนะ เดี๋ยวจะรีวิวเคสพวกต้นไม้อีกทีนึงนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ กล้องมันสั่นนะอันนี้สระเรา ต้นไม้มะม่วงกำลังจะขึ้นนะ ดวงอาทิตย์กำลังจะมานะ สบายสบายนะครับวันนี้ <laughs> กล้องกล้องตก โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้มา คุยกันนะครับถ้าใครมีประสบการณ์รองเท้าแบบไหนก็ทักกันมาได้ หรือว่า มีรองเท้ายี่ห้อไหนดีผมชอบออกกำลังกายนะครับก็ถ้าใช้แล้วก็ทักบอกกันได้นะเผื่อจะ กากาบินมา เผื่อจะผมจะได้ลอง หามาใช้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นพวกไซส์กีฬาออกกำลังกายกับฟิลนี่ เหมือนว่าอยู่กรุงเทพครับได้ รับ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแต่พอมาต่างจังหวัดอ่ะมีเห็นนกมีกาบินไหม มีนกมีกาก็ เอตัวนี้ก็ สองคู่ซ้ายมือเนี่ยก็ ตอนนี้น้องน้องซื้อมาจากต่างจากนอร์เวย์เนาะแล้วก็ตอนนี้ผมซื้อในไทยนะครับ คือในไทยถ้าคุณไม่ซื้อในช็อปอ่ะ มันจะโดนของก๊อปเยอะนะก็คือแนะนำให้ซื้อที่ช็อป ที่เป็น ทางการเนาะอืมอย่าไปซื้อออนไลน์อะไรเงี้ยก็ก็แล้วออนไลน์ก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็น official อะไรเงี้ยต้องดูดีๆนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับมีอะไรทักทายคอมเมนต์มาได้ครับใครใช้รุ่นไหนนะครับ เผื่อ เอฟ ซี วันนี้ไม่ได้มาซีเรียสเรื่องโปรแกรมนะครับ <laughs> มาคุย feel เรื่องสุขภาพออกกำลังกายหนี พี เอ็ม สองจุดห้า มาจาก กรุงเทพนะครับ มาบ้านต่างจังหวัดที่ สกลนะครับหรือว่าพี่ๆสนใจเรื่องติดโซลาร์เซลล์หรือว่าจะคุยเรื่อง อื่นๆก็ทักทายกันมาได้นะแต่ก็พวก พี แอล ซี พวกโปรแกรมอะไรก็คุยได้นะ นะครับผมผมก็ จะลงรีวิวให้อัน บางคลิปมันอาจจะเครียดในเรื่องทำโปรแกรมนู่นนี่นั่นแต่ว่าบางคลิปผมก็จะถ่าย บรรยากาศไปเที่ยวบรรยากาศไหนนะครับ มีโอกาสก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆเนาะ บางที เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็จะ มันก็จะมีผมก็จะทำเป็นพลัส อะไร playlist ไว้นะครับบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องโปรแกรมบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเที่ยวเรื่องกีฬานะ เราจะไม่ได้เครียดมากนะคนทำโปรแกรมมันต้องมีไอเดียในการทำงาน โน่นดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเห็นไหม โอเคเราเจอกันครับ วันนี้ผม Guitar Auto หรือวาทีนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ